กราบสวัสดีฮะ วันนี้อยู่กับผม TWKP อันนี้อาจจะไม่ใช่หน้าจอคอมนะเพราะถ่ายจากกล้องโทรศัพท์มือถือเลย จากที่ผมเคยพูดไปเมื่อคลิปคลิปอะไรวะ ยูกิโอนั่นแหละว่า ผมจะถ้ามีใครมามาเม้นว่าบวกหนึ่งผมจะโชว์ เด็กเด็กเด็กตั้งแต่เด็กของผมให้ดูเลยนะที่ผมเล่นมา เด็กโปรดของผมเลยแล้วเล่นชนะเยอะด้วยแต่มันก็เมื่อก่อนนะถ้ามาเทียบกับสมัยนี้ก็มันก็ไม่ใช่การ์ดจริงแล้วครับ มันเป็นการ์ด <sighs> การ์ดสี่หลักนะภาษาไทยก็สมัยนั้นก็นี่แหละมันก็ต้องแบบนี้แหละครับ โอ้ นี่ก็ ที่เก็บมาได้นะปกติมันเคยมีเยอะกว่านี้อีกอะมันหายไปไหนมันก็ไม่รู้ แบบ แม่เงินออกทีไรนี่ทุกอาทิตย์อะไม่ใช่ไม่ใช่แม่เงินออกดิทุกอาทิตย์อะผมต้อง ขอให้แม่ซื้อนะแล้วแม่ก็ด่าผม แต่ตอนอยู่ต่างจังหวัดแม่ซื้อ แต่ผมก็เคยซื้อเองนะเป็นเด็กที่ผมซื้อเองอยู่ไหนวะ แล้วเป็นเด็กหลักผมด้วย อืมอยู่ไหนวะอันนี้เป็น Battle Spirit นะครับเป็นเด็ก เด็กม่วงนะซูเปอร์โนวานี่ซื้อในเซเว่นอันนี้ ผมหาเด็กก่อนครับ ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันอยู่ตรงไหน เยอะเกินเนี่ย อ่า มันมีข้างหลังด้วยนะนี่ <laughs> เยอะเหมือนกันนะ เก็บไว้เป็นคอลเลกชันนะให้รำลึกถึง <laughs> ไม่น่าจะอยู่ในแพ็คนี้ไอในไอในกล่องนี้ก็มีนะ แต่ผมขี้เกียจแล้วออกมา แป๊บหนึ่ง ลิ้นชักในเก๊ อยู่ไหนวะน่าจะอยู่เนี่ยนี่การ์ดอีเวอร์ดินก็มีนะ อย่างเงี้ย ออกมาเละเทะหมด นี้อ๋ออีเวอร์เดนเหรอ ก่อนนะผมหายูกิไม่เจอ <laughs> ผมหาเด็กของผมไม่เจอเว้ย เฮ้ย อืมแกะเลยฮะคัมภีร์ มาริกเอสฟินิกเอสฟินิกนี่เล่นแพ้บ่อยมาก ไม่รู้เหมือนกัน combo เมื่อการ์ดเมื่อก่อนมัน ไม่งอกหน่อยอ่ะมันสู้ใครไม่ได้เลยเว้ยนี่อ่ะเจอละมันมีสอง deck เว้ย ผมหาก่อน deck หนึ่งผมจำไม่ได้เหมือนกันอยู่ตรงไหนวะ นี่ป่ะไม่ใช่อ่ะ เป็น deck จูไดนะ แต่จูไดมัน เยอะหน่อยนี่นี่นี่เจอละ เป็นสอง deck โปรดของผมแน่ เว้ยระวัง เป็นเลย เนี่ย สอง deck โปรดของผมเลย จูไดนี่มันเป็น นี่ deck นี้ก็เล่นบ่อยฮะชนะชนะบ่อยกว่า deck deck นี้อีกนะแต่ deck นี้คือ deck ตั้งแต่ ประถมเลยอันนี้ deck มีมัธยมนะ นี่ตั้งแต่ป ห้ามั้ง deck โจโนะแต่หน้าซองผมเปลี่ยนไปแล้วมันเปียกน้ำขาดไป มีกิจกรรมเยอะฮะ การ์ดใบนี้โอ้ย ถือมือเดียวไม่ถนัด ไปด้วยฮะ โอเค จะมีการ์ดอะไรมั้งฮะ ไปดูฮะ แล้วสมัยก่อนมันพอพูดเลยมัน สูงสุดแค่ตอนนั้นก็ Exceed นะ Exceed ยังไม่ค่อยเล่นด้วยล่ะ มาเล่น สูงสุดตอนมสองมสามก็ไม่ได้เล่นละ นะ ก็เป็นการ์ดที่ผม ไอ้นี่นะ หามา อันนี้เป็น อันนี้เป็นการ์ดใหม่ที่เอาเข้ามาก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆ คนเล่นยูกิก็น่ารู้ดี เจอการ์ดอะไรก็เอามาใส่ deck นะ โอเค เป็นการ์ดหลังท้องด้วยนะเนี่ย เป็น Baby Dragon มั้ง ร่างฟิวชั่น มังกรพันปี แล้วก็การ์ดที่ใช้ไม่ได้ แล้วก็ไวเวิร์น การ์ดฟิวชั่นใน extra deck นะ อันนี้ก็ extra deck เหมือนกันแต่จะเป็นโฮปนะ นี่ โฮปกับโฮปเลแล้วก็เอ็กคาลิเบอร์ อันนี้ก็ ดูดิสมัยก่อนดูการ์ดดิ การ์ดโทเค็นยังเป็นการ์ดเวทมนต์เลย แต่มันก็เป็นโทเค็นได้เฉยๆแล้วฮะ มันทดแทนกันได้นะ เล่น นี่ ก็ไปก็การ์ด โอ้ก็การ์ดสามัญทั้งนั้นนะ ส่วนใหญ่ เป็นการ์ดสามัญนะ การ์ดที่แบบผสม deck ไหนก็เล่นได้อะนั่นแหละครับ ก็เรียกการ์ดสามัญดาบพลแห่งแสง โอ้ การ์ดใบนี้ จะตายเมื่อไหร่นี่ การ์ดใบนี้คือความหวังเลยนะ ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มีไซโคนี่ ใบนี้ความหวังเลย อันนี้โดนแบนไปแล้ว <laughs> เกมในชีวิต จริงไหแห่งความโลภ ไหละโมบ ไห อะไรก็ว่ากันไป Pot of Greed ใช่ไหม นี่ฮะ ตัว สุดเท่ของผม กิลฟอร์ดเดอะไรนิ่ง ตอนนั้นบ้าโจโนจิมากฮะ ดู ตอนแรก ที่ผมดูเลยนะ ยูกิอะศึกอันคาทาสอะที่มาดิมันเจอกับ เจอกับโจโนะอะโจโนจิอะ เนี่ยฮะ เป็นภาคตอนตอนสองตอนที่ผมผมดูนะ เป็นตอนเดียวที่ผมเจอแบบ ดูปุ๊บเจอเอสมอเตอร์ประมาณสามสี่ตัวเลยอะโผล่เข้ามาใน ฉากที่มันสู้กันอะ ถือว่าก็มันจุดลุกยุคเบิกอะเนาะมันมาล่อนนะต้นวินการ์ดสวินล็อกเก็ตเด็กโจโนะนะ บาเรียสุขสิทธิ์มิเลอร์ฟอร์ดล็อกเก็ตเฮลมอสแคนนอนแล้วสมัยก่อนเอฟเฟกต์อย่างโกงฮะ ไม่ใช่เอฟเฟกต์การ์ดมอเตอร์ฟิวชั่นในเกมนะ เอฟเฟกต์นี้โกงกว่าทำลายมอเตอร์และทำลาย แอล พี จำนวนมอเตอร์ทั้งหมดที่ถูกทำลาย โกงว่ะ แต่จะไม่สามารถโจมตีได้แม่งอย่างโกงนะใบนี้ แค่เอาอัศวินล็อกเก็ตลงสุสานอะ แล้วก็สวมให้มอเตอร์หนึ่งตัว โคตรโกงเลยฮะ อาเซอร์จอมเวทการเวลา อ่า เดี๋ยวผมใส่มาเยอะหน่อยนะ <laughs> มันเป็น นี่ ควิก มินิใช้ยากหน่อยฮะ แต่ถ้าใช้ถูกแล้ว รับประกันฮะ เรียกมอเตอร์สูงๆได้เลย อันนี้เก็บจอมเวทการเวลานะ สุ่มแล้วก็นำการ์ด โอ้ย มองไม่ชัดไม่โฟกัสวะ อ่า รีมูฟออกไปแล้ว แล้ว turn ไฟอ๋อ main phase ของฝ่ายตรงข้ามมามากลับไว้ที่เดิมนะ โอ้โกงนะ เซนเซอร์อันนี้เอามาตีตีทะลุนะ เอฟเฟกต์ตีทะลุ ก็ใครๆก็รู้ดีฮะ มันมีตัวที่ดีกว่านี้นะ แต่ผมใส่ใบนี้ไปมันลงง่ายไงสี่ดาว ไว้นี่ไม่รับ ไม่ตกเป็นเป้าของเวทกับดัก เป็นไง เราสามารถเอาเวทมนต์กับดักลงสุสานได้หนึ่งใบใช่ไหม แล้วเปลี่ยนเป้าให้มาโจมตีตัวนี้แทน นี่โคตรเกลียดเลยใบนี้ ตอนใช้ใส่เขาว่าสัใจแต่ตอนโดนเองเนี่ย วิธีแก้ทางใบนี้ง่ายๆเลยนะ แบบ การ์ดเคาน์เตอร์ฮะ <laughs> สมัยก่อนอยากไปบอกกับตัวเองเหลือเกิน ใบนี้ ก็ดีฮะ ลดหนึ่งร้อยเลยนะ แล้วก็เป็นกับดักต่อเนื่องอ่ะ โคตรโกงนะใบนี้ใบนี้ก็โกงนะ นี่บททดสอบของนักผจญภัย ไม่รู้มีใน Duel Links หรือเปล่า แต่ถ้ามีนี่ดีมากนะ ให้ถ่ายการ์ดบนมือใช่ไหม ถ่ายผิด monster กลับกลับขึ้นมือนะ แต่ถ้ามีจริงๆก็โดนปัดทิ้งอย่างง่ายดายฮะ ไอ้ใบนี้ ดวงไม่ดีนี่ ก็ลด แอล พี ไป แต่ถ้าดวงดีนี่ลด แอล พี ฝั่งตรงข้าม หกพัน เลยนะแบบ แล้วสมัยก่อน แอล พี สี่พัน เล่น แอล พี สี่พัน เล่นไวๆใช่ไหม ตายทันทีนะ <laughs> โอ้โห เออ แล้วก็วิ่งขุมนรก หรือบุกตะลุยกอบลินนะ เทพธิดาเป่ารูหู <laughs> ผมชอบเรียกแบบนี้ เพิ่มสามร้อยตามจำนวนดาว monster บนสนามตัวเอง คือถ้ามีมีแปดดาวนี่โอ้อิ่มเลย แอล พี คุณนี่อุ้ยอิ่มเลยฮะ ทำลาย monster หนึ่งตัวบนสนามลดอีกฟรีอีกฝ่ายนะ อีกฝ่ายสมัยก่อนมันเป็นอย่างนี้ครับ การ์ดของไคบะ มันไม่ใช่ต่างฝ่าย มันการ์ดสมัยก่อนจริงๆ มันเอาตามการ์ตูนนะครับ แต่สมัยนี้มันน่าจะเปลี่ยนเป็นทั้งสองฝ่ายนะ วงแหวนระเบิดเนี่ย สินบนแดนปีศาจ อืม ผมไม่ได้มาอธิบายการ์ดให้ ฟังแล้วฮะ นี่จะให้ดูว่ามันมีอะไรมั่งเยอะนะ ผมว่าเกินว่ะ เกินหกสิบใบเลย หลุมพรางต่างมิติ ไม่ ออสเบิร์นะ เดสไอ เกียร์ฟรีส บันเพลิงดำอะ อุปกรณ์ดีดตัว นี่การ์ดใบนี้ สมัยนี้อาจจะไม่เคยเห็นแล้วนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ สมบัติแห่งโชคชะตา ใช่ป่ะ จั่วได้เท่าไหร่ทอยได้เท่าไหร่จั่วเท่านั้นแล้วก็ทิ้งตามตามที่ได้ฮะ เป็นการเป็นการถ้ามีจริงๆคงโดนแบนฮะมันเป็นการโม่การ์ดด้วยนะแล้วถมสุสานได้ด้วยในตัวแล้วเรียกการ์ดที่ต้องการขึ้นมือด้วย โกงปะล่ะ เป็นไวเบอร์นะอันนี้ก็เป็น deck ของโจโนะนะนี่ก็ combo นรกมาก่อนเหมือนกัน เศรษฐีกอบลิน เพิ่มมีพีเฟอร์หนึ่งครับฝ่ายตรงข้ามหนึ่งพัน เพิ่มเราจั่วการ์ดได้หนึ่งใบนะอันนี้การ์ดของขวัญนะเพิ่มพีเฟอร์ตรงข้ามโง่ๆสามพันเลย แต่ถ้ามา combo กับการ์ดแบบนี้ ฝ่ายตรงข้ามที่เพิ่มเท่าไหร่จะกลายเป็นลดแทนใช่ไหม กลายเป็นลดแทนก็สี่พันเป๊ะๆเลยฮะเพิ่ม ก็กลายเป็นลดสี่พันตายทันทีนะ ใบนี้ก็โกงฮะน่าจะโดนแบนหรือเปล่า Magic Cylinder มีเกมเกมก็เรียบร้อยนะ มันก็มีฮะแต่เป็น เป็นอะไรวะ Duel Links มันเป็นเพชรเพชรแดงมั้ง น่าจะใช่การโจมตีไร้คู่ต่อกรแล้วมันจะสุ่มให้นะการ์ดโกงๆหนึ่งใบ Thunder Break ทิ้งการ์ดบนมือใบทำลายหนึ่งใบนะ Cyclo Shocker โอ้กับดักห้ามใช้แกเฟียสสวมใส่การ์ดที่สวมใส่ใบนี้ถูกทำลายนะ แอคไรเดอร์ไม่มีเอฟเฟกต์ฮะพันเจ็ด แถมเป็น ยู อาร์ ในเกมด้วยกูยังงงอยู่เลย ไอไลซิ่งชีไอไลซิ่งชินปาจิยังไงนี่มากกว่าอีกอะไอตัวไม้ไฟอะ แปดหนึ่งแปดห้าห้าศูนย์ใช่ไหมแล้วพลังป้องกันศูนย์อันนี้พันเจ็ดอะไรเงี้ยแอคไรเดอร์การ์ดซ้ำอะ ใส่มาเต็มเลยนะเมตาพอยต์อันนี้โกงนะแต่โดนแบนแล้วในเกม คุณฝ่ายของฝ่ายทิ้งการ์ดบนมือตัวเองทั้งหมดแล้วจั่วกันคนละห้าใบถ้าสมมติเราไม่มี ไม่มีนี่เราจะได้จั่วแบบผมจั่วนะ <laughs> ตอนที่ผมเล่นเรื่องมอนเตอร์ฝ่ายตรงข้ามทำ damage ฝ่ายตรงข้ามทำตามพลังโจมตีต้นโอ้โหถ้าบูอายสมมติสามพันนี่ลดสามพันงบโง่ๆเลยนะ การ์ดในตำนานนะไซโคน negate ทุกอย่าง <laughs> สมัยนี้ ไม่ได้นะอย่าไปเล่นโดนเขาตบ อือถ้าเปลี่ยนวิญญาณ คาถาแห่งความเจ็บปวดอันนี้การ์ดปลอม ดูสีไม่เหมือนกันเลยนะ <laughs> เมื่อฝ่ายตรงข้ามโจมตีใช้เอฟเฟกต์ เป็น deck ที่ผมเล่น duel จริงๆนะไม่ใช่ไพ่เขี่ยนะ <laughs> ผมไม่ไม่เอาไปเล่นหรอกผมเคยแลกอันนี้มามั้ง เล่นโบนีออสจาก deck ที่มันเล่นมันเล่นไพ่เขี่ยกันอะแล้วผมเอา deck deck โง่ๆหนึ่ง deck ไปแลกมั้ง มันก็เอานะ <laughs> ตั้งกี่ใบไปแลกใบเดียวอะ แต่ตอนนั้นผมหาไม่ได้จริงโหมันมันต้องเป็น deck มันมั้ง นี่ อันนี้ก็ดีนะรับความเสียหายแทนจำชื่อไม่ได้แล้วมันชื่ออะไรวะ กาวิตี้ปะ ไม่ใช่ดิ Dimension Police เออ คูริโบการ์ดที่ช่วยชีวิตของทุกคนไอเบนี้ก็โกงนะ ยมทูตแห่งอเวจีโกซึ เห็นความโลภกูใส่อย่างเยอะเลย สเคปโกด แต่มันสั่งเวยได้มันจะดีกว่านี้ หมดแล้วฮะ การ์ดผมมีแค่นี้เอง แล้วดูดิ extra deck มีแค่เนี้ย มันเป็น deck แบบมั่วๆตัวๆไม่มี combo อะไรเลย มีแต่การ์ดสามัญนะสมัยก่อนที่ผมเล่น ก็เป็นแบบนี้ฮะ โอเค คลิปนี้ก็ยาวไปแล้ว ถ้าใครอยากเห็น deck จูไดที่ผมเล่นแล้วชนะเยอะด้วยนะ deck นี้ ก็ เม้นมาฮะว่าบวกหนึ่ง ผมจะทำคลิปให้ดูฮะ โอเคสำหรับวันนี้ไปจ้าไปจ้าบ๊ายบาย